ค่ะก็เป็นตัวแทนกลุ่มสองนะคะ จะมาแสดงละครในเรื่อง The Love is Halal รักที่ฮาลาลค่ะ จะรับชมได้เลยค่ะ
ในขณะที่ซีมิร่า มาเดินเล่นที่กาลาดกับมัสลีนซึ่งเป็นแฟนของเขาและเขาก็ได้พบกับเพื่อนของซีมิร่า เฮ้ยเธอนั่นแฟนเธอเหรอโคตรน่ารักเลยอ่ะ ก็แน่ดิก็แฟนเราอ่ะอิจฉาไง หุยก็แฟนเธอน่ารักขนาดนั้นเนี่ย ไม่ให้อิจฉาได้ไง มันก็แน่นอนอ่ะเราไปเหอะมัสลีนไปเดี๋ยวจะสาย หลังจากที่ซีมิร่ากับมัสลีนกลับมาจากตลาด มัสลีนก็ได้ไปหาอิมอามและพอดรักกัน
ขอเบอร์หน่อยดิ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะแก
ก็เธอน่ารักอะเราอยากจีบ
บ้าน่า
เอาปะ
08กล้วย
08 กล้วย 23 หมี 345 เครือ โทรมานะ 24 ชั่วโมง
ง่ายไปไหมเธอ
เธอเวลาเธอถามอะไรหน่อยดิเวลาเธอตัดผมอ่ะเธอเสียดายป่ะ
เสียดายดิ
จริงอ่ะ
อืมจริงดิ
งั้นแสดงว่าเธอก็รักผมมาดิ เธอรู้ป่ะช่วงเนี้ยเราอะโคตรเบลอร์เลยอะ
เบอร์อะไรหรอ
ก็เบลอว่ารักแหละ
แบบว่ารักเธอ
แบบว่ารักเธอ และในขณะนั้นซีนิล่าก็ได้เข้าไปเห็น มัสลีนกับอินอา เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะมัสลีน เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย นี่อย่ามาไร้สาระได้ป่ะ ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ไปดีกว่า
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ไปจีบคนอื่นได้ยังไงเธอเป็นแฟนเรานะ
เฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยอย่ามาไร้สาระได้ป่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ก็เลิกกันไปเลย
คิดว่าไม่อยากเลิกใช่ป่ะเออเลิกก็เลิกวะ
โหผู้ชายอะไรอ่ะ
เธอก็ผู้หญิงอะไรโห
ไปดีกว่า ไม่ต้องมาพูดเลย ไปแล้ว
เธอก็ไม่ต้องมาพูดเลย ซีนิล่าเสียใจมากเธอจึงร้องไห้และเดินไป ทำไมเธอถึงทำตัวแบบนี้เนี่ยผู้ชายเฮงซวย
อกหัก อกหักเหรอ
ค่ะอาจารย์
ทำไมอกหักล่ะ
ก็ผู้ชายมันไม่ดีอะค่ะ
มีแฟนเหรอ
เออค่ะ
รู้ไหม การมีแฟนในศาสนาอิสลามไม่อนุมัตินะ รู้หรือเปล่าว่ามันบาป
รู้ค่ะ
แล้วทำไมถึงจะมีแฟนอีก
ก็หนูรักเขาอะ
ความรักที่แท้จริงเกิดขึ้นหลังนิกะห์นะ
ค่ะครู
ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดได้ต่อไปนี้ปรับตัวใหม่ ถ้าเราเป็นคนดีอัลเลาะห์จะส่งคนที่ดีมาให้เราเอง
ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้หนูจะเป็นมุสลิมม้าที่ดี
ซินิล่าขณะที่ซินิล่ากำลังเดินทางจะกลับบ้าน เธอกำลังยืนรอรถเมล์อยู่ เฮ้อ เมื่อไหร่รถเมล์จะมานะ
ในขณะนั้นได้เกิดการจลาจลขึ้น ซินิราจึงวิ่งหนีออกมา
ซินิล่าจึงวิ่งเข้าไปหลบที่มัสยิดแห่งหนึ่ง
ขอมาอัพทีนะคะ พอดีว่าข้างนอกมันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายฉันขอหลบมาอยู่ที่นี้สักพักได้ไหม
ไม่ได้ ที่นี้มันไม่มีใครเลย มันไม่เหมาะสม เธอกลับบ้านไปเถอะ
แค่แป๊บเดียวเองไม่ได้เหรอคะ
คิดแป๊บ นั้นเธอไปนั่งตรง
เวลาผ่านไปจนซินิล่าเริ่มรู้สึกอึดอัด เธอจึงเอ่ยถามชายหนุ่มคนนั้นขึ้นว่า
เออคุณชื่ออะไรเหรอคะ
หนุ่มคนนั้นตอบแต่ไม่แม้แต่จะเหลียวแลมองหน้าของซินิล่าเลยด้วยซ้ำ
เออแล้วคุณมาทำอะไรในมัสยิดเหรอคะ
ฮาซันตอบเพียงสั้นๆ แล้วก็เงียบไปสักครู่หนึ่ง เวลาผ่านไปซินิล่ารู้สึกอึดอัด แล้วก็เห็นฮาซันเอานิ้วมือลนเทียน เธอจึงสงสัยว่าทำไมเขาจึงทำเช่นนั้น เธอจึงกล่าวถามว่า
คุณเอานิ้วมือ ลนเทียนทำไมเหรอคะ แค่ถามอ่ะ แต่คุณยังไม่ตอบฉันเลยว่าคุณเอานิ้วลนเทียนทำไม กลับก็
ฉัน
ถ้าคุณไม่ตอบฉันก็จะไม่กลับ
ฉันจะบอกเธอก็ได้ ก็ชัยฏอนอะนะ ได้มากระซิบกระซาบที่หัวใจของฉัน ว่าให้ทำสิ่งที่เลวร้ายกับเธอ ฉันก็เลยเอานิ้วของตัวเองอะลนไฟแล้วก็บอกกับตัวเองว่าถ้ากับไฟในดุนยาแค่เนี่ย ฉันยังทนกับมันไม่ไหวอะแล้วฉันจะไปทนไฟนรกของอัลเลาะห์ได้ไง รู้แล้วทีนี้ก็เธอก็กลับบ้านไปได้แล้วนะ
ซินิร่ารู้สึกละอายในหัวใจ ทำไมชายคนนี้ช่างดีอย่างนี้นะ เธอรู้สึกปลาบปลื้มเล็กๆในหัวใจและเธอก็ได้กลับบ้านไป เมื่อซินิร่ากลับมาถึงบ้าน
สามอะไรกุมจะปะมะ
สุมุสลามจ้ะลูก อ้าวลูกกลับมาพอดีเลย มะมีเรื่องจะคุยด้วยน่ะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะมะ
ลูกจำได้ไหม ซอแล้วซอแล้วซอแล้วมาหน่อยลูกซอแล้ว
อ๋อจำได้แล้วจ้ะมะคนนี้เหรอ
ม้าจะให้เธอแต่งงานกับเขาคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านน่ะ
ไม่หนูไม่อยากแต่ง
ทำไมล่ะ มีแฟนเหรอ
ไม่มีแต่หนูไม่อยากแต่งกับคนที่หนูไม่ได้รัก
งั้นเล่ามาสิแฟนหนูคือใคร
ไม่มีจ้ะ
อ่าโอเคไม่แต่งก็ไม่แต่ง
งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกัน สลามอะลัยกุมอะ
เพราะว่าซินีร่าเธอยังปลาบปลื้มใจกับชายคนที่อยู่ในมัสยิดอยู่ เธอได้แต่รำพึงรำพันถึงเขา จนมะเธอสังเกตว่าลูกสาวเราผิดปกติไป จึงได้ถามซินีร่าว่า ลูกจ๋า ลูกเป็นอะไรจ๊ะ มีใครอยู่ในใจหรือเปล่า
เออ หนูมีคนในดูอา
ดูอาต่อไปนะลูก อินชาอัลลอฮ์หากว่าเขาเป็นคนดีจริงเขาจะมาขอลูกเอง
หนูไม่ได้อยากแต่งงานกับคนรวย หนูอยากแต่งงานกับคนดี หนูเชื่อว่าเขามีหัวใจที่อิคลาสพอ เขารักอัลลอฮ์เขาก็ต้องรักหนู
แล้วพ่อของซีมีราก็เห็นถึงความดีในตัวของฮาซัน
และแล้วอยู่ๆเสียงประตูก็ดังขึ้น อัสสลามุอะลัยกุมครับ มะ ปะ คือผมฮาซันนะครับ ผมชอบลูกสาวมะมากเลย เธอเป็นคนดี ผมอยากจะมาขอลูกสาวมะนะครับ ไม่ทราบว่ามะกับป๊าจะอนุญาตไหม
ก็ได้ งั้นพรุ่งนี้แต่งงานละกัน
มะเรียกเท่าไหร่อะครับ ผมไม่ค่อยจะมีสินสอดมาเงินทองมากมายเท่าไหร่ มีแต่ความรู้แล้วก็ความอิคลาสหัวใจที่บริสุทธิ์จะมอบให้ซิมิร่านะครับ
แล้วแต่จะให้เลย
ยาซากัลลอฮ์มากครับมะ และแล้วซิมิล่าก็ได้พบกับความรักที่แท้จริงนั่นคือความรักที่ฮาลาลหลังการนิกะห์ เธอจึงได้คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วมาของเธอ เธอรู้สึกว่าฉันไม่น่าทำสิ่งที่ผ่านมาเลย แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยกับการเปลี่ยนแปลงตัวของฉัน อัลลอฮ์ได้ส่งคนที่ดีที่สุดมาหาฉัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ในอิสลามนั้นไม่มีระบบแฟร์ และเนื้อคู่ของเราก็ถูกคัดสรรโดยอัลเลาะห์มาแล้ว ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องเจอเนื้อคู่ของเราในวันข้างหน้าอยู่ดี
ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างมาเป็นคู่ ไม่จำเป็นต้องแสวงหา เมื่อถึงเวลาอัลเลาะห์จะส่งมาเอง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์